มีจุดเดียว มันไม่ได้ว่าช่วยได้เยอะหรอก เราจะนวดวิธีแบบนวดท้องเลย นะ ดัดแปลงเพื่อให้ได้คุณประโยชน์มากกว่าเดิม อ่ะ นวดท้องนวดยังไงครับ ถามก่อนตั้งครรภ์ไหม รุ่นเนี้ยไม่ต้องตั้งครรภ์แล้ว มีรอบเดือนไหม ยังมีอยู่ไหม ระหว่างนี้มีไหม ไม่ใช่ตอนนี้มีไหม ตอนเออไม่มี อ่ะ ทานข้าวมานานหรือยังคะ
พร้อมเพื่อน
ไม่ใช่เวลานี้สิ พร้อมกันจะรู้ แต่เวลากินมานานยัง
ลูกค้า
นานแล้ว สองชั่วโมงแล้วเนาะ อ่ะ ผ่าตัดไหมคะ ผ่านานหรือยังคะ สิบห้าปีแล้ว โอเคนะ จบแล้ว ไม่ได้เรื่องของเราแล้ว โอเค อ่ะ ดูนะครับ สะดือ วัดจากอะไร ลงมาใช่ไหม สามนิ้วมือไม่เอาแล้ว
สามนิ้วมือ
อ่ะ อันนี้เราใช้อุ้งมือเราเนี่ย กดลงไปนะครับ จากสะดือออกมาด้านข้างครับ ประมาณสักสามนิ้วมือหรือสองนิ้วมือนะ กดลงไปแนวดิ่ง กดแนวดิ่ง จุดนี้มันจะตึงไปที่หลัง ครับ มันจะตึงไปที่หลัง ถูกไหมอ่า วัดจากสะดือเหมือนกัน ต่ำลงมา เหนือหัวหน่าวขึ้นมาเล็กน้อย กดลงไป จุดนี้จะลงไปที่ นะครับ อวัยวะเพศ จะไปตึงที่หูรูด ไปที่ก้นอ่ะ จุดนี้ตรงกันข้ามครับ หนึ่งกับสาม อยู่ฝั่งเดียวกัน จุดที่สี่ อยู่เหนือสะดือ นะครับ สามนิ้วขึ้นไป หายใจเข้าลึกๆ ไม่ต้องการหายใจค่ะ ปล่อยลมหายใจออก อ่า แล้วก็หายใจเข้าออกตามปกติ จุดนี้จะแน่นขึ้นไปที่หน้าอก เหมือนจะหายใจไม่ออก ต่อไป กึ่งกลางสะดือ หายใจเข้าลึกๆ อ่า ค่อยๆผ่อนลมหายใจออก ค้างไว้ อันนี้สักยี่สิบวิ
นี่คือต้องสะโพกหรืออะไร
กดหลังแล้วครับ
ปวดหลัง
ใช่ ปวดหลังมันจะมากกว่าสะโพกนิดหนึ่ง กดท้อง เพราะท้องมันดึง ท้องมันดึงทำให้หลังมันปวด อ่ะกดอย่างนี้ประมาณ สามถึงห้ารอบ ครับกดอย่างนี้ประมาณ สามถึงห้ารอบนะครับนะ โอเค อ่ะเสร็จแล้ว จุดที่สองครับ
อาจารย์คะ ถ้าเมื่อกี้ที่อาจารย์กดข้างเนี้ยดันเข้าไปหรือว่ากดลง
อ่าอันไหนครับจุดที่หนึ่งเหรอใช่ครับกดดันเข้าไปหาท้องข้างในอ่ากดเข้าไปอย่างนี้แต่ถ้าข้างบนเนี่ยกดเป็นแนวดิ่ง
ข้าง ใช่ตรงนี้
ตรงสะดือก็กดเป็นแนวดิ่งจ้ะโอเคอ่าเรียบร้อยนะต่อไปจุดที่สอง เรานวดผ่อนคลายไปเรียบร้อยแล้วเราก็ข้ามจุดที่สองไปเพราะอะไรเมื่อกี้เรานวดทั้งนวดทั้งวอร์มแล้วใช่ไหมตอนแรก สมมุตินี่ลูกค้าคนเดียวคนเดียวกันนะนะครับอ่ะเสร็จแล้วให้ลูกค้านอนคว่ำ คว่ำครับ